สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี สุขุทุกคน วันนี้ก็เป็นเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว สาวนะครับเนาะสาวทั้งคู่ครับมื้อนี้ ออกสไตล์บามันไทยใหญ่เฮาทั้งคู่เลยนะครับเด้อ แม่นี่เฉดสีเพิ่นก็ตามนี้เลยนะครับเด้อ ออกเหลืองเหลืองแดงแดงๆเนาะครับเนาะ บดบด บดนี่เรื่องบดนี่บ่บกพร่องหม่องใดนะครับเด้อ เต็มเบิดครับ สาวแม่นี่ เปิดไว้ในราคาแพ็คคู่เด้อครับเด้อ ออกสไตล์บามันไทยใหญ่เฮา เปิดไว้แพ็คคู่เลยครับผม ตัวนี้คอเข้าเพิ่นก็ดำดี แข้งขาคอเขาใหญ่ดีเนาะครับเนาะหางเลิกหางลามดี พูดนะครับหางเพิ่น เลิกเป็นเลิกลามเป็นลาม เบิ้งทั้งคู่เลยบ้านครับเบิ้งบันไทยเพิ่นจังน้อย บ่น้อยนะครับเบิ้งเต็มๆเลยนะครับเนาะ พูดนะครับบันไทยเพิ่น เชฟบะนะครับ คลิปนี้ก็สิบ่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเนาะ เอฟ ซี เรียกร้องมาครับ เปิดราคาไว้ไว้แน่เพิ่นว่า ตามใจ เอฟ ซี คือเก่าครับผม งัวสาวแพ็คคู่คู่นี่ เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อ ไว้ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ สองสาวนี่เปิดไว้เปิดไว้นะครับเด้อ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันครับผม ตองเจ็ดเนาะครับเนาะ จื้อง่ายๆครับผม คลิปแพ็คคู่ตองเจ็ดนั่นนะ อย่าลืมเด้อครับเด้อ นี่ครับสองสาวนี่ ยังไม่ทันผสมครับผม ออกสไตล์บามันไทยใหญ่เขาทั้งคู่เนาะครับเนาะ ก็ตัวนี้แม่เพิ่น แม่นี่เพิ่นอ้างดี อ้างหลังเนาะครับเนาะแต่ว่า ตัวนี้เฉดสีเพิ่นดีครับผม คอเข้าดำจีมีดำบือดำ ขอบใบหูดำ แล้วได้ครบเครื่องเรื่องมุดบดเนาะครับเนาะ ขอพอตุปุนี่แหละครับผม พอมีเขาเนาะครับเนาะ สาวของแท้ครับผม ยังบ่ทันผ่านการผสมมายังบ่ทันผ่านการมีลูก คาดว่าบ่โดนกระสมครับนี่ พิกัดนี่ใส่นี่แล้วเนาะครับเนาะ พุ่นครับแข้งขาขอเขาคนใหญ่เป็นใหญ่ครับ แพ็คคู่นี้นะครับเด้อเปิดไว้นะครับเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เอฟ ซี เรียกร้องมาอีกคือเก่าเลยครับ เปิดราคาบ่อยๆในเจ้าเห็นว่า เพียงเคยเปิดบ่อยแท้ราคาโอ้ยไฟเลื่อนไปเลื่อนมาบ่ถึกหม่องจักเที่ยวเนาะ เอฟ ซี ก็ใจฮ้อนเนาะครับเนาะ เลื่อนไปเลื่อนมา นี่ราคาแสนมิตรภาพนะครับเด้อ ในราคานี้เนาะครับเนาะถึงฮั้วเฉาเย่าเปิดไว้ให้ หัวสาวทั้งคู่ในด้านรับประกันนะครับเด้อ สองสาวนี่ขาทกขาถอน หางมกหางดอกรับประกันให้นะครับเด้อ ผู้ใดรับประกันฮั้วเฉาเย่า เป็นคนรับประกันเลยนะครับเด้อจากช่องฮั้วเฉาเย่าเนาะครับเนาะ เรื่องคอเรื่องท้องเพิ่นเบิ่งเอาเลยครับผม ตามนี้เลยเนาะครับเนาะ ย่นย่อนดีเรื่องคอเพิ่นออกสไตล์ประมาณไทยใหญ่เฮาแนวนี้ก็ได้การแล้วครับผมนี่ ในด้านกินยาปากใหญ่ๆแนวนี้ไม่ต้องห่วงครับ กินยาดีเป็นดีแล้วครับนี่ ความสูงนะครับเนาะ ความสูงแม่นี่ เฉียดชิวร้อยสี่สิบครับแม่นี่ แม่นี่ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณร้อย สามสิบถึงร้อยสามสิบห้านะครับเนาะแม่นี่ ความสูงเพิ่น แต่แม่นี่สูงหลายอยู่ครับผม เฉียดชิวร้อยสี่สิบเลยนะครับเนาะแม่นี่ หนา ลำตัวหนาครับผม เป็นงัวอ่างใหญ่ๆ เหมาะสำหรับแฟนเพจแฟนครับมักงัว ออกสไตล์ประมาณแหละครับผม บ่ผิดหวังนะครับเนาะไปเบิ้งบรรทายเพิ่นจักหน้อยครับ นะครับแม่นี่เงาหางเพิ่นใหญ่ดีนะครับเด้อ เงาหางใหญ่เป็นใหญ่เนาะครับเนาะแม่นี่ บางคนก็เอิ้นงัวแนวนี่ก็เอิ้นงัวกลับไรแหละครับผมบางหม่องบางบอนนะครับเนาะ ซื้อสองยังได้สองอยู่เลยครับเด้อ รอผสมนะครับเนาะคัดเลือกพ่อพันธุ์เอาเองได้เลยครับ เมื่อโดนก็มีอาการติดสัดครับแนวนี่ใหญ่ปานนี้แล้วเนาะครับเนาะ บางคนก็เริ่มเต็มสาวแล้วครับนี่ คู่นี้นะครับเด้อ เปิดไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันครับผม เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับเนาะส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ ที่สำคัญก็ได้ ในราคาที่เปิดไว้ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานล่ะครับผม ผู้ใดละส่งให้ฮั้วเฉาเย่าคือเก่าครับ อันนี้บ่แม่นเฉพาะว่าจับต้องได้แล้วครับเด้อ ซื้อได้เลยนะครับเนาะ ในราคาที่ฮั้วเฉาเย่าเปิดไว้ให้นี่ จีมีเพิ่นนี่ก็อมดำอมแดงนะครับแต่ว่า ดำหลายกว่านะครับเนาะ <coughs> นี่ครับคู่เนี่ยครับเขาไปเบื้องนี้ทางในอีกเทือหนึ่งนะครับเนาะเงาหางใหญ่เป็นใหญ่ครับเนี่ย หางเล็กหางลามดีคุณนะครับกีบเล็บกีบเท้างามดี บ่บกพร่องนะครับเนาะกีบเล็บกีบเท้าเพิ่นก็ได้ เอาละครับกลับมาเบิ่งในคอกอีกเทือหนึ่งครับผมความย่นความย่อนของเพิ่นเนาะครับเนาะ ในด้านกีบเล็บกีบเท้าก็จะให้เบิ่งใกล้ๆอีกเทือหนึ่งนะครับเนาะ เบิ่งอย่างจุใจเลยครับผม เบิ่ง แม่นี่ก่อนเนาะครับเนาะแม่อ้างล่างนี่ครับผม กีบเล็บกีบเท้าเพิ่น เอาแม่นี่ก่อนก็ได้ครับผม นั่นนะครับ